สวัสดีค่ะพบกันในรายการอบจอนุมัติค่ะเทศกาลสงกรานต์เทศกาลแห่งความสนุกสนานรวมถึงเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนไทยของเรานะคะตอนนี้ค่ะบรรยากาศคึกคักมากๆเลยคุณผู้ชมหลายๆท่านเตรียมตัวที่จะไปท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมคะแล้วส่วนใครไม่ได้ไปไหนหรือว่าลูกหลานกลับมาที่จังหวัดอุดรธานีของเรานะคะหนึ่งกิจกรรมที่วันนี้รายการอบจอนุมัติอยากจะแนะนำคุณนั่นก็คือการกราบพระนั่นเองค่ะวันนี้รายการของเรานะคะมีวัด คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุดรธานีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมบางท่านที่ยังไม่รู้จักอยากจะมาเที่ยวอุดรหรือว่าอยู่ที่อุดรแล้วยังไม่ได้ไปกราบไหว้ไปติดตามกันดูนะคะว่าวันนี้มีวัดไหนมาแนะนำบ้างกับรายการอบจอนุมัติค่ะ วัดป่าโนนนิเวศ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก่อนนั้นชาวบ้านเรียกว่าวัดป่า ภายในบริเวณวัดป่าโนนนิเวศมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก อาทิเช่น อุโบสถเป็นอาคารคอนกรีตสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ศาลาการเปรียญเก่าสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า หอระฆังสามหลัง ศาลาบำเพ็ญกุศลสามหลัง และกุฏิสงฆ์จำนวน สามสิบห้า หลัง ปูชนียวัตถุมีเจดีย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดที่ประชาชนเลื่อมใสและเคารพคือพระพุทธรูปในศาลาการประเรียนแปดองค์พระพุทธรูปในอุโบสถหนึ่งองค์และวิหารหลวงปู่มั่นหลวงปู่ภูมีซึ่งในวิหารนั้นบรรจุรูปเหมือนของหลวงปู่มั่น พร้อมด้วยหลวงปู่ภูมี พร้อมด้วยอัฐบริขารบางส่วนพร้อมชีวประวัติของหลวงปู่พอสังเขปไว้ให้ญาติโยมที่มาเคารพสักการะได้ศึกษาปฏิบัติธรรมต่อไปค่ะ วัดโพธิวรารามหรือวัดโพ ตั้งอยู่ถนนโพสีตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี คณะสงฆ์สังกัดมหานิกาย สร้างวัดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด กระทรวงศึกษาธิการประกาศตั้งวัดเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และได้รับพระราชทานวิสุคามสีมา เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วัดโพธิวราราม เป็นวัดวาอารามประจำตำบลหมากแข้ง ที่ประชาชนชาวหมากแข้ง จังหวัดอุดรธานี จังหวัดใกล้เคียง ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้ว วัดโพธิวราราม ยังเปิดเป็นโรงเรียนปริยธรรมแผนกธรรม โรงเรียนปริยธรรมแผนกบาลี ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และศูนย์อบรมเด็กอ่อนก่อนวัยในวัด นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนประถมศึกษาตั้งอยู่ในเขตที่ดินวัดด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ประเพณีของชาวไทยนะคะ การสรงน้ำพระ หรือว่าการกราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต การงาน ความรักครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่าง รับรองว่า perfect แน่นอนสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ รายการอบจ.อนุมัติจะพาคุณไปท่องเที่ยวที่วัดไหน ติดตามชมได้ในรายการของเรานะคะ แล้ววันนี้น้อยหนาขอให้คุณผู้ชมทุกๆท่าน ตรวจเช็คสภาพรถก่อนที่จะออกเดินทางด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สงกรานต์ปีนี้มีความสุขกันมากๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สุภลักษณ์สุรนาถชัยนันท์พร้อมทีมงาน สวัสดีค่ะ